สร้างคนคุย
ใหญ่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ต้าวหยองนะครับทุกท่านวันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวนะครับของต้าวหยองกับการที่จะเดินทางไปรับสองรางวัลนะครับที่กรุงเทพ โดยรางวัลแรกนะครับเป็นรางวัลเกียรติยศเชิดชูเกียรติเยาวชนต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาดารานักแสดงนะครับ โดยจะรับจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับในวันที่สามณศูนย์การค้าโชว์ ดีซีนะครับกรุงเทพมหานคร อีกหนึ่งรางวัลนะครับที่ต้าวหยองนะครับได้รับรางวัลซึ่งจะเข้ารับในวันที่สี่นะครับก็จะเป็นรางวัลเน็ตไอดอลนะครับยอดนิยม โดยจะเข้ารับนะครับณหอประชุมไปรษณีย์ห้องสแตมทองกรุงเทพมหานครในวันที่สี่นะครับแม่นี่คือความสำเร็จนะครับที่มาเร็วด้วยกระแสจาก เอฟ ซี กระแสจากหลายๆท่านนะครับที่ผลักดันต้าวหยองนะครับให้ได้รับสองรางวัลเลยทีเดียวสำหรับปีนี้นะครับ ก็ทำให้เจซีนะครับแม่ คุณแม่ว่าอย่างนั้นนะครับเตรียมซื้อชุดนะครับให้กับต้าวหยองไว้แล้วนะครับ ยังไง เอฟ ซี ทุกท่านก็ส่งกำลังใจให้กับต้าวหยองด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของต้าวหยองนะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีการแสดงนะครับทั้ง เอ็ม วี และการแสดงที่จะตามมาหลายๆอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับให้กับแอดมินหน่อยแล้วกันนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยๆหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอแค่นี้แล้วกันนะครับ <laughs> ยินดีกับต้าวหยองนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ